คริสตจักรที่1เวียงพร้าว เลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง บุตรของพระเจ้าทุกคน ผู้เขียนบทภาวนาธรรมตอนนี้ คือคุณมาเรียนเทิร์นบูล จากประเทศอังกฤษ และพระวจนธรรมของพระเจ้า ที่เราจะศึกษาด้วยกันมาจากพระธรรมวิวรณ์บทที่7ข้อ9ถึงข้อ17พระธรรมวิวรณ์บทที่7ข้อ9ถึงข้อ17มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ต่อจากนั้นมา ข้าพเจ้าก็มองดู และดูเถิด คนมากมายเหลือคณนามาจากทุกเผ่าพันธุ์ ทุกชาติทุกภาษา คนเหล่านั้นสวมเสื้อสีขาว ถือใบตาลยืนอยู่หน้าพระที่นั่ง และต่อพระพักตร์พระเมสสโปดก คนเหล่านั้นร้องเสียงดังว่า ความรอดขึ้นอยู่กับพระเจ้าของเรา ผู้ประทับบนพระที่นั่ง และขึ้นอยู่กับพระเมสสโปดก และทูตสวรรค์ทั้งปวงที่ยืนรอบพระที่นั่ง รอบผู้อาวุโส และรอบสัตว์ทั้งสี่นั้น ก้มลงกราบหน้าพระที่นั่ง และนมัสการพระเจ้าและกล่าวว่า อาเมน ความสรรเสริญพระสิริ ปัญญาคำโมทนาพระเกียรติอำนาจ และฤทธิเดช จงมีแด่พระเจ้าของเราตลอดไปเป็นนิจ อาเมน และคนหนึ่งในพวกผู้อาวุโสนั้นถามข้าพเจ้าว่า คนที่สวมเสื้อสีขาวเหล่านี้คือใครและมาจากไหน ข้าพเจ้าตอบท่านว่า ท่านเจ้าข้า ท่านก็ทราบอยู่แล้ว ท่านจึงบอกข้าพเจ้าว่า คนเหล่านี้ คือคนที่มาจากความทุกขเวทนาครั้งใหญ่ พวกเขาได้ชำระล้างเสื้อผ้าของเขา ในพระโลหิตของพระเมสสโปดก จนเสื้อผ้านั้นขาวสะอาด เพราะเหตุนั้นเขาทั้งหลายจึงได้อยู่หน้าพระที่นั่งของพระเจ้า และปรนนิบัติพระองค์ในพระวิหารของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน และพระองค์ผู้ประทับบนพระที่นั่ง จะทรงสถิตด้วย และปกป้องคุ้มครองเขา พวกเขาจะไม่หิวกระหายอีกเลย แสงแดดและความร้อนจะไม่ส่องต้องเขาอีกต่อไป เพราะว่าพระเมษโปดก ผู้ทรงอยู่กลางพระที่นั่งนั้นจะคุ้มครองดูแลเขา และจะทรงนำเขาไปให้ถึงน้ำพุแห่งชีวิต และพระเจ้า จะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาของเขาเหล่านั้น และผมจะขออ่านในพระธรรมกิจการบทที่10ข้อ34ถึงข้อ35นะครับพระธรรมกิจการบทที่10ข้อ34กับข้อ35ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ฝ่ายเปโตรจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นจริงแล้วว่าพระเจ้าไม่ทรงเลือกหน้าผู้ใด แต่คนใดๆในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์ และประพฤติตามทางชอบธรรม ก็เป็นที่ชอบพระทัยพระองค์ และต่อไปนี้จะเป็นเนื้อความของบทภาวนาธรรม ห้องชั้นบนเรื่อง บุตรของพระเจ้าทุกคน ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ หีบศพถูกหามเข้ามาข้างใน มีครอบครัวตามมาเหมือนแม่น้ำไม่ขาดสาย จนที่นั่งในโบสถ์ใหญ่เต็มไปหมด มาร์กาเร็ตเป็นคนที่รักเด็กๆและเธอเห็นว่าเด็กแต่ละคนเป็นเหมือนลูก เธอรักและเลี้ยงดูทั้งลูกแท้และเป็นแม่บุญธรรมของเด็กจำนวนมาก มาร์กาเร็ตและวิกผู้เป็นสามี ได้ยกให้บ้าน เป็นบ้านที่รักและอบอุ่นในแบบคริสเตียนแก่เด็กๆเท่านั้นยังไม่พอ ทั้งสองยังจัดงานเลี้ยงงานฉลองวันหยุดภาคฤดูร้อนให้กับพวกเด็กๆด้อยโอกาสอีกด้วย ลูกๆในอุปถัมภ์ของวิกและมาร์กาเร็ต เป็นชนกลุ่มน้อยจากหลายชาติหลายเผ่าพันธุ์ และมีเบื้องหลังที่แตกต่างกัน หลายปีที่ผ่านมา พวกเขาประสบปัญหาและถกเถียงกันเช่นเดียวกับครอบครัวอื่นๆแต่ในวันนั้น ทุกคน พากันมาให้เกียรติแม่ผู้เป็นที่รัก ผู้ให้โอกาสพวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตที่ดี และเป็นผู้ที่สอนให้เขารักพระเจ้า และให้รักกันและกัน และจะเป็นเช่นนั้นแน่นอนเมื่อพวกเรา ได้พบกันรอบพระที่นั่งของพระเจ้า เวลานั้นจะไม่มีความโศกเศร้าและน้ำตา ถึงเรา จะเป็นฝูงชนหลายชาติหลายเผ่าพันธุ์ แต่ทุกคนเป็นบุตรของพระบิดาองค์เดียวกัน เรามาแสดงความรัก และนมัสการพระบิดาที่รักของเรา โอกาสนี้อยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังที่จะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่ประทานความรักและความรอดให้แต่ละคน ผู้เป็นบุตรของพระองค์ โดยไม่ทรงเลือกหน้า และไม่ทรงลงโทษผู้ใด ทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เป้าหมายของคำอธิษฐาน อธิษฐานเผื่อ ครอบครัวที่ให้การอุปถัมภ์เด็กๆคุณผู้ฟังครับผ่านไปแล้วครับสำหรับบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนเรื่อง บุตรของพระเจ้าทุกคน และพระวจนะธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมวิวรณ์บทที่7ข้อ9ถึงข้อ17และพระธรรมกิจการบทที่10ข้อ34ถึงข้อ35นะครับ เมื่อผมได้อ่านถึง คำพยานชีวิตจากบทภาวนาธรรมตอนนี้ ทำให้ผมมองเห็นว่าชีวิตของคนเรานั้น เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ ไม่มีอะไรสลักสำคัญ มากไปกว่าการที่เราจะเป็นผู้ที่ให้โอกาสคนอื่นนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าบั้นปลายชีวิตของมนุษย์เราสุดท้ายก็จะไม่ต่างกันกับคุณมาร์กาเร็ต ที่จะเป็นผู้ที่นอนสงบนิ่งอยู่ในโลงแล้วก็มีคนหามายังโบสถ์ยังพระวิหารของพระเจ้าและทำพิธีปลงศพ แต่ในเวลาเดียวกันผมเคยมีโอกาสไปร่วมงานศพ ของพี่น้องชาวต่างชาตินะครับที่ต่างประเทศ คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องที่ผมตกใจมากเพราะว่า มีคนมาร่วมงานศพไม่กี่สิบคนเองนะครับในพิธีปลงศพนั้นจะมีคนประมาณ 10-20 คนเท่านั้นเอง ขนาดว่าคนนั้นเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นถึงขนาดศิษยาภิบาลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณผู้ฟังครับนั่นเป็นสิ่งที่กำลังวัดถึงอะไร ในชีวิตของคุณมาร์กาเร็ตชีวิตของท่านตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ได้สละบ้านให้เป็นที่พักพิงของเด็กๆที่ขาดโอกาสและใช้ส่วนทรัพย์ใช้ความสุขของครอบครัวที่พอจะทำได้เนี่ยเอามาแบ่งปันจัดงานเลี้ยงจัดโอกาสฉลองวันหยุดสุดสัปดาห์จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาส แต่เมื่อเธอจากไปเด็กๆเหล่านั้นแม้ว่าจะมาจากหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์ เขาก็มาไว้อาลัยให้กับคุณแม่ ที่เป็นผู้ที่ให้โอกาสชีวิตของพวกเขา ผมว่าสิ่งนี้น่ารักมากกว่า ชีวิตของคนเราเมื่อถึงเวลาก็ต้องจากไป แต่ในขณะที่เรายังอยู่ เราได้ทำสิ่งใดไว้เบื้องหลัง สร้างคุณประโยชน์ให้กับคนที่ขาดโอกาสให้เขามีโอกาสได้รับพระพรอย่างไรบ้างจากชีวิตของเรา แม้ว่าชีวิตของเราอาจจะลุ่มๆดอนๆเป็นปกตินะครับ ลำบากขัดสนบ้าง มีชีวิตที่ได้รับพระพรมีเงินมีทองบ้างบางครั้งก็อัตคัดบ้าง แต่เราได้ใช้สิ่งที่เรามีอยู่ทั้งหมด ในการให้โอกาสให้การสนับสนุนช่วยเหลือเด็กๆช่วยเหลือผู้คน ที่เขาขาดโอกาส ขอบคุณพระเจ้าครับ คำพยานชีวิตในวันนี้ทำให้เราได้เห็นและก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเราที่จะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าต่อไป ข้อคิดของบทภาวนาธรรมตอนนี้บอกว่าข้าพเจ้าจะโอบอุ้มครอบครัวที่ดีเลิศในโลกนี้ได้อย่างไรคริสตจักรที่1เวียงพร้าวเราได้เปิดบ้านพระคุณอุปถัมภ์ดูแลเด็กๆที่ขัดสนเด็กๆที่ต้องการโอกาส คุณผู้ฟังสามารถมีส่วนร่วมในพันธกิจนี้ด้วยการถวายทรัพย์เข้ามาสนับสนุนเป็นค่าอาหารเป็นทุนการศึกษาและเป็นปัจจัยต่างๆในการขับเคลื่อนพันธกิจนี้ครับ และขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านที่มีส่วนในการถวายมาอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับขอพระเจ้าปูนบำเหน็จให้กับท่านอย่างมากมายนะครับ เอาละมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำบทภาวนาธรรมห้องชั้นบนอำลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ย้อนมองอดีตของเราเมื่อครั้งเก่าก่อน เป็นอุทาหรณ์เมื่อตอนฉันเดินหลงทาง ติดเหล้าติดยา การพนันฉันเอาทุกอย่าง หนี้สินรุงรัง หมดสิ้นหนทางแก้ไข สังคมดูถูก ความทุกข์ประดังเข้ามา มากมายปัญหา ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ครอบครัวแตกร้าวมันเศร้าเหลือเกินหนอใจ ชีวิตวุ่นวาย เหมือนดังตายทั้งเป็น พระเยซู ทรงรู้หัวใจทุกอย่าง เป็นแสงสว่างส่องทางให้เราได้เห็น ไม่เคยดูถูก ยามที่ลูกลำเค็ญ พระองค์นั้นเป็นที่พึ่งเราได้ทุกยาม พอได้สัมผัสไอรักจากพระเยซู ฉันจึงได้รู้เป็นรักอันแสนงดงาม ก้าวผ่านอดีตชีวิตที่เคยชอกช้ำ ช่างสุขเลิศล้ำเมื่อฉันเดินตามพระองค์ พระเยซูทรงรู้หัวใจทุกอย่าง เป็นแสงสว่างส่องทางให้เราได้ เห็น ไม่เคยดูถูกยามที่ลูกลำเค็ญ พระองค์นั้นเป็นที่พึ่งเราได้ทุกยาม พอได้สัมผัส ไอรักจากพระเยซู ฉันจึงได้รู้เป็นรักอันแสนงดงามก้าวผ่านอดีตชีวิตที่เคยชอกช้ำ ช่างสุขเลิศล้ำเมื่อฉันเดินตามพระองค์